มาครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหานะครับรถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดานะ ผมมี X Series มาให้รับชมกัน หนึ่ง คันนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดร้อนๆครับผมบอกเลยว่าออปชั่นครบชุดแต่งหล่อนะครับ บอกเลยว่าน่าโดนน่าซื้อสุดๆคุณผู้ชม ขออนุญาตเอามารับชมนะครับสภาพแรกเข้านะครับ ให้คุณผู้ชมที่สนใจกำลังตามหารุ่นนี้นะครับผมจับจองกันด่วนๆนะ บอกเลยว่านะครับหายากสุดนะสำหรับตัว X Series นะครับผม ใครชอบใครสนใจนะครับ รีบไปดูคลิปเต็มกันได้เลยครับ ครับผมมี X Series สีดำนะครับ สภาพสวยกริบเลยคุณผู้ชมเข้ามาใหม่สดร้อนๆนะครับล้างไปแค่รอบเดียวเท่านั้น สภาพคันนี้นะครับบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆคุณผู้ชมวันนี้แรกเข้านะครับผม แล้วจบราคาขายนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครที่เพิ่งติดตามนะครับผมช่องหรั่งนะฝากสวัสดีนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันยาวๆนะคุณผู้ชมนะ บอกเลยว่าจะพยายามนะครับผมคัดสรรรถกระบะเกรด เอ นะครับมาให้รับชมกันเรื่อยๆแน่นอนนะครับ อย่างคันนี้นะบอกเลยว่าคมกริบสภาพสวยนะครับคัดเกรด เอ หนึ่งคันนะ ได้เป็น Isuzu dmax นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว X Series นะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคุณผู้ชม บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆ ไม่ว่าเป็นในส่วนตัวสเกิร์ตนะครับผมล้อแม็กสีดำและตาโลโก้สีแดงอย่าง X Series แบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคาเลยครับผม ใครชอบใครสนใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพิ่งเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพารับชมคันนี้กัน ตัวนี้โฉมปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นเครื่องยนต์เกรดรุ่นตัว Z นะครับ X Series คุณผู้ชมบอกเลยว่าคมสวยทั้งคันนะตัวนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าชอบแบบว่าเชนเชนเกียร์นะครับ ขับมันๆขับสนุกชุดแต่งครบ จบคันนี้ได้เลยครับผม สภาพนี้บอกเลยว่าสวยกริบจริงๆ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะครับ Daytime Running Light นะ ตัดหมอกคู่หน้า ไฟลงไฟเลี้ยวนะครับ คมกริบเลยกระจังด้านหน้าตาโลโก้อีซูซุคมๆชัดๆนะครับผม ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะ สภาพสวยสดงดงามครับผมนี่สเกิร์ตลงเรียบร้อยรอบคันนะครับตะเข็บด้านข้างรอยแตกรอยอ้าไม่มีนะครับ ตาโลโก้ตัว X เนี่ย ชัดเจนสุดๆนะนี่สวยงามนะสำหรับช่องลมนะครับ เป็นดีไซน์เฉพาะของตัว X Series จริงๆนะครับผมตะเข็บด้านข้างนะครับ รอยแตกรอยอ้าไม่มีนะ ซุ้มล้อนะครับผมตัวชงตัวโช้คนะคมกริบคุณผู้ชมดูหัวน็อตดินี่รอจัดเลยนะครับ รอจัดเลยล้อแม็กเนี่ย ได้เป็นอัลลอยสีดำตาโลโก้อีซูซุไฟครบๆไฟคมๆนะครับยางปี สองพันยี่สิบสี่ ครับผมสุดยอดของความคุ้มเอาไปใช้งานกันยาวๆได้นะ หัวนงหัวน็อตนี่คมกริบกระโหลกซุ้มล้อทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่าสวยสดงดงามครับผมนี่รอจัดเลยนะครับคันนี้เอาไปขับกันหล่อๆเอาไปขับคันเท่ๆได้นะบันไดข้างสมบูรณ์ตาครับผมสีมุมเหลี่ยมตัวรถบอกเลยว่าคมสวยนะครับ นี่เห็นไหมและส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวครบๆสติกเกอร์นะครับคาดตรงกลางฝากระโปรงนะครับ มีไปแบบครบเครื่องเลย ตัวนี้สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ เนี่ย โลโก้ตัว X นะ ตัวนี้ X Series นะครับ ไฟหล่อมากเลย บันไดข้างสมบูรณ์ตานะครับผม ล้อมงล้อแม็กคมสวย roll bar มีไปแบบครบๆที่จับนะครับเป็นสีดำคมสุดๆเลยเห็นไหม ริ้วรอยน้อยมากนะตัวนี้มีรอยในส่วนของตัวเล็บเนาะตัวนี้ไม่ได้กันรอยมานะ เดี๋ยววันนี้ผมจัดให้นะ ใครชอบคันนี้นะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมต้องเอาไปล้างทำสปาขัดเคลือบสีก่อนนะคุณผู้ชมนะ บอกเลยว่าหล่อแน่นอนนะครับ หลังจากทำสปามาครบจบนะนี่ พร้อมขายนะผมบอกเลยว่าไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอนสภาพนี้นะครับ สวยงามมากๆเลย หัวนงหัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยไขแผงประตูทุกอย่างบอกเลยว่าคมสวย หัวน็อตแต้มสีโรงงานครบๆนะครับผม นี่เป็นไง ในส่วนของตัวแผงประตูนะ เดินด้วยด้ายสีแดงครบเครื่องสุดๆเลย เมคอาร์ตชัดเจนนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยไขแผงประตูนี่ สวยคมเลยคุณผู้ชม สวยคมเลยนะครับนี่ ในส่วนของตัวแผงประตูนะครับ หัวนุ้งหัวน็อตไม่มีแกะนะครับผม สภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ตานะ หมอนรองหัวนะครับ โลโก้ตัว X คมชัดนะครับผม เบาะสวยเบาะแน่นเบาะตึงนะ ตัวนี้เดินด้วยด้ายสีแดงนะครับไฟแบบครบเครื่องเลย สมบูรณ์ตามากๆนะครับผมคอนโซลคอนโซลนี่บอกเลยว่าสวยสดงดงาม เอาไปใช้งานกันยาวๆนะครับ ใครที่ชอบใครที่สนใจนะสำหรับตัวแอร์ด้านหลังนี้ไปนะ ตัวนี้นะครับในส่วนของตัวช่อง ยู เอส บี นะครับผมมีมาแบบครบๆแผงประตูนะครับผมตัวเบาะทุกอย่างเนี่ย แน่นๆตึงๆนะครับ ปีกบ่งปีกเบาะสมบูรณ์ตานะคุณผู้ชมนะที่ใส่แก้วนะครับ มีไปครบๆนะครับผมโอ้โหนี่เป็นไงที่พักขงที่พักแขนนะคมชัดนะครับ สภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยคุณผู้ชมแผงประตูทุกอย่างคมกริบนะครับผม ตัวฝ้าด้านบนนะครับผมรอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับโอ้โหนี่อ๋อมีมีนะคุณผู้ชม นี่ รอยยันนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นคล้ายๆแค่ชอล์กเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวนี้ล้างออกเช็ดออกนะครับ ไม่ต้องห่วง อ่า ก็สำหรับใครที่ สนใจนะด่วนๆนะครับผมแอร์หลงแอร์หลังมาครบหมดเลย ในส่วนของตัวมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับ บอกเลยว่าคมกริบเลย และส่วนของตัว roll bar ตัวนี้คมสวยสุดนะครับเนี่ยเห็นไหม ด้านหลังนะครับผมค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยคุณผู้ชม น่าโดนน่าซื้อมากๆนะครับคันนี้ ในส่วนของตัว ช่วงล่างนะครับผมนี่ เป็นไง สภาพดูดีสุดนะครับผม หัวนุ้งหัวน็อตเนี่ยคมกริบนะครับคันนี้ ในส่วนของตัวแม็กนะครับผม เงาวิ้งเลยคุณผู้ชม ตาโลโก้อีซูซุคมชัดนะครับนี่กระโหลกซุ้มล้อคมสวยนะคันนี้เป็นไง แหมมันสวยจริงๆนะครับ ผมชอบเลยนะสำหรับตัว X Series นะครับ ทรงเสี่ยทรงป๋านี่ต้องโดนนะคันนี้นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์กันศาสตร์มีไปก็ครบ roll bar มาครบนะครับผม X Series ไม่มี roll bar ไม่ได้จริงๆนะครับ ถึงจะครบสมบูรณ์ของเขานะสำหรับตัวสเปคเนี่ย หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัว Z นะ X Series เลยคุณผู้ชม ถือว่าคุ้มคมสวยแน่นอน ไฟท้ายนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าว รอยหักนะครับ ตาโลโก้ Isuzu dmax นะ ไฟแบบครบกันชนด้านหลังสวยสดงดงามสติกเกอร์นะครับผม ในส่วนของตัว X Series นี่มีไฟครบๆเลย ในส่วนของตัว Mac Liner นะครับ ตาโลโก้ Isuzu คมชัดนะ หัวน็อตนะครับผมแผงประตูไอ้แผงกระบะท้ายนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยไขเลย หัวน็อตนี่ตามสีโรงงานครบๆนะครับผมกระบะท้ายด้านหลังนะครับริ้วรอยสักนิดไม่มีให้เห็นนะ หัวนงหัวน็อตนี่คมกริบนะครับ รอยซีลเนี่ยแท้เดิมโรงงาน หัวน็อตไม่มีแกะแน่นอนนะครับ พร้อมแต้มสีโรงงานครบๆนะครับผมเมคฮาร์ดบอกเลยว่า สอง จุดแบบชัดเจน แม็กไลเนอร์สภาพคือสวยคมมากๆเลยนะครับนี่ โอ้นี่หล่อจัดเลยนะ ใครสนใจนะครับผมจับจองด่วนๆคันนี้นี่ของเรามี กำลังเตรียมปล่อยรถนะครับ อีกหนึ่งคันนะสำหรับตัว X Series หนูนะเห็นไหมนี่ มีการรอปล่อยรถอีกหนึ่งคันนะ โอ้โหเป็นไง ปล่อยแทบทุกวันนะคุณผู้ชมสำหรับรถกระบะเรานะครับ บอกเลยว่ามากันเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ ผมยิ่งตัวเด็ดๆ ตัวดีๆ คุณผู้ชม ผมบอกเลยว่านานๆจะมาครั้งนะสำหรับตัว X Series ถ้าเป็นตัวธรรมดานะคุณผู้ชมก็สามารถมาดูได้เลยนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นแบบตัวพิเศษเนาะ สภาพสวยๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าหายากนะช่วงลงช่วงล่างดูดีมากๆนะครับยางอะไหล่มีไปแบบครบๆเลย ไฟท้ายนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว รอยหักนะ ตาโลโก้ Isuzu dmax มีไปครบๆเลยที่จับด้านหลังนะครับ สีดำ piano black นะครับ สติ๊กเกอร์มาคมมาสวยเลย โลโก้ X Series นะครับ มีไปแบบครบเครื่อง ไฟท้ายนะครับผมไม่มีรอยแตกรอยร้าว รอยหักแน่นอน โรบง roll bar มาแบบครบๆนะครับกระโหลกซุ้มล้อคมสุดๆเลยนะครับคันนี้ ในส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ยครับทรงคัสซีทั้งซ้ายและขวานะ สวยกริบเลยคุณผู้ชม หัวน็อตลูกใหญ่เห็นนะไม่มีรอยแกะนะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ได้เป็นแบบตาโลโก้ครบนะ ตัวนี้มาครบหมดเลยนะครับเท่าที่ดูสามล้อเนี่ยสามล้อมาเนี่ยนะ มาครบหมดเลย ยางปียี่สิบสี่เหมือนกันนะครับ ยางปีใหม่เลยคุณผู้ชมเอาไปใช้ยาวๆเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์อย่างแรงนะครับ ตอบโจทย์อย่างแรง โอ้นี่เป็นไง หัวน้องหัวน็อตนะคมกริบเลยครับผม สภาพอย่างสวยนะครับ ตัวเบาะนะครับแน่นๆสวยๆตึงๆนะ โอ้โหนี่ได้เป็นเบาะหนังเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ ตัวแอร์นี่ฉ่ำๆเย็นๆคุณผู้ชม โอ้โห สวยงามนะครับคันนี้ น่าโดนมากๆใครที่ตามหาอยู่นะ จับจองนะครับด่วนๆนะครับคันนี้ หัวน็อตนะไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับสำหรับตัวแผงประตูสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบๆเลยนะครับ หัวน็อตนี่คมกริบนะครับ หัวน็อตนี่คมกริบไม่มีรอยแกะแน่นอนนะครับผม นี่สวยสดงดงามนะครับ พวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction ตัวเบาะนี่ได้เบาะหนัง เดินด้ายสีแดงอย่างคมอย่างสวยเลยคุณผู้ชม พาดูในส่วนของตัวนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับโอ้โหเลขไมล์คันนี้ โอ้โหนี่เป็นไง ในส่วนของตัวเลขไมล์นั้นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันกิโลคุณผู้ชมตกแสนสอง ตกแสนสองนี่ ในส่วนของตัวนะครับ โครงสร้างคอนโซลนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับ หน้าจอเนี่ยมาพร้อมในส่วนของตัวกล้องถอยครบๆพร้อมกะระยะให้แบบชัดเจนนะครับ นี่เป็นไง สวยจัดคมจัดนะครับผม ตัวแอร์เนี่ยฉ่ำๆเย็นๆ หัวกงหัวเกียร์ใสกริกนะครับคันนี้นี่ โอ้โหเป็นไงสวยมากนะ ผมว่าสวยเลยนะครับหก speed ครบๆนะครับคันนี้ พวงมาลัยเนี่ย multifunction ตาโลโก้อีซูซุเนี่ยคมชัดนะเป็นสีแดงสดๆเลย push start นะครับผมเนี่ยมาครบหมดเลยนะ โอ้หล่อเลยนะครับคุณผู้ชมหล่อเลย คอนโซลคอนโซลบอกเลยว่าดูดีมากๆนะครับคันนี้ กระจกนะครับมีครบนะ ม่านบังแดดสวยสดงดงามตัวนี้เจอมาเป็นแบบรอยชอล์กเฉยๆนะมีเช็ดออกนะคุณผู้ชมนะไม่ต้องห่วงนะครับที่ใส่วงที่ใส่แว่นนะ ไฟติดหมดนะครับผม โอ้โหหล่อนะคุณผู้ชมนะผมชอบผมเป็นคนหนึ่งนะที่ค่อนข้างชอบ X Series ตั้งแต่แบบ เอ่อวัยรุ่นแล้วนะผมว่ามันดูแบบว่าสมบูรณ์ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวสเกิร์ตเนาะโลบง roll bar แล้วภายในดูดิ ดูดีมากนะครับผมภายในสวยมากเลย ภายในสวยมากเลยนะครับใครสนใจนะครับติดต่อเบอร์หลังได้เลยนะศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สองครับผมหรือสามารถ add Line เบอร์หลังได้นะครับที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยแอร์ฉ่ำแอร์เย็นขับมันขับสนุกแน่นอนนะครับ เนี่ยเป็นรถหล่อๆอีกหนึ่งคันเลยนะ ดูดีมากๆครับผมดูดีมากๆเอาไปใช้กันยาวๆนะครับเอาไปใช้กันยาวๆ ในส่วนตัวห้องเครื่องเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับดูดีแน่นอน มาดูในส่วนตัวล้อแม็กนะครับล้อสุดท้ายของเราดุมสีแดงยังอยู่ครบนะตัวเนี้ย ส่วนใหญ่บางคันนะผมผมแบบว่าเห็นเลยไม่มีนะครับหัวใครก็อยากได้เนาะเอาไปใส่แบบว่า เท่ๆเลยนะ เฉพาะของ X Series เท่านั้นคุณผู้ชมตัวยางก็ปียี่สิบสี่เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับยางปีใหม่เลยนะครับผมกระโหลกซุ้มล้อคมสวยตัวนี้หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยแกะแน่นอนครับผม เฮ้เป็นไง หล่อจัดเลยนะครับเอาไปใช้กันยาวๆนะใครชอบก็ รีบจับรีบจองด่วนๆนะครับผมมีรอยขนแมวอยู่บ้างนะครับอันนี้ต้องเดี๋ยวรอล้างทำสปาเนาะอันนี้ ต้องมีการเก็บงานนะครับในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าเล็กๆน้อยๆพวกรอยหินรอยแมลงนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับผม Isuzu ดี ดี ไอ เนาะก็ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วนะครับ เครื่องยนต์นี้แน่นๆ ตึงๆนะครับแต้มส่งแต้มสี มีไปแบบครบๆนะสำหรับเครื่องยนต์ก็หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะ ไม่ต้องห่วงครับผมเรื่องแรงบิดนะ เหลือแน่นอนนะครับ ตีนกลางตีนปลายเนี่ยผมเชื่อว่าสู้ได้หมดนะครับผมในส่วนตัว เอ บี เอส นะครับผมตามสีโรงงานไปครบๆนะหม้อลมเบรกสวยสดงดงามรอยบุบรอยเคาะไม่มีครับผมฝั่งแก้มนี่หัวนงหัวน็อตนะ ไม่มีรอยแกะเลยครับผม หัวน็อตสวยหัวน็อตคมนะครับโอ้หล่อมากนะคานเบ้าไฟหน้านะครับผม ไม่มีรอยแกะเช่นกันนะหมุดหมดทุกอย่างใช้เดิมโรงงานนะครับหม้อน้ำนะสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบๆนะครับคันนี้คานด้านหน้านะเดิมหมดเลยนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยเคาะแน่นอน หมุดหมดทุกอย่างนะครับผมเดิมหมดคุณผู้ชมหัวน็อตนี่คมกริบเลย ไม่มีรอยแกะแน่นอนนะครับแผ่นเพจระบุที่เครื่องถังชัดเจนนะครับ ตัวหมุดแต้มสีชมพูไปแบบครบๆนะครับผมแบตเตอรี่ลูกใหม่เลยนะ ตัวนี้เห็นไหมตาแมวสีเขียวปื๋อเลยคุณผู้ชมในส่วนของตัวฝั่งแก้มนะหัวนงหัวน็อตนะครับ คมกริบเลยนะครับคันนี้ไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับผมตัวฟูกด้านหลังเครื่องนะครับ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับผมแต้มส่งแต้มสีทุกอย่างนะ ไปแบบครบๆนะครับคันนี้หล่อแน่นอนคุณผู้ชม หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับ ตัวฟูกด้านบนฝากระโปรงนะครับ ผมอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์หมุดหมดทุกอย่างแท้เดิมโรงงานนะคุณผู้ชมนะโคตรหล่อเลยนะครับคันนี้ผมชอบชอบจัดเลยนะครับในฮาร์ดมาชัดมาคมนะคุณผู้ชมดูดิหัวน็อตฝากระโปรงนี่ไม่มีรอยแกะรอยไขเลยครับผมในฮาร์ดคมชัดนะหัวน็อตแต้มสีโรงงานครบๆนะครับสติกเกอร์ติดจากโรงงานมาครบเช่นกันนะเอาไปใช้งานกันยาวๆได้นะ ใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเบอร์หลังได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง ครับผม หรือสามารถ add ไลน์เบอร์หลังได้นะ ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลย ใครอยากมาดูรถจริงนะครับ ลองมาติมาติงด้วยตัวเองกันก่อนได้นะ ผมอยู่สี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะ โอนจองออนไลน์ได้ครับผมเรามีไฟแนนซ์นะวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย ถ้าใครไม่สะดวกที่จะมารับรถนะ สามารถเอารถสไลด์นะครับ ไปส่งถึงบ้านได้เลยครับผมบอกเลยว่าจัดกันให้แบบคุ้มๆสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะครบถ้วนคุณผู้ชม ใครชอบนะครับ ก็สามารถนะติดต่อเบอร์หลังมาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ จองออนไลน์ได้นะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือปริมณฑลหรือต่างจังหวัดทั่วประเทศเลยคุณผู้ชมจัดมานะครับ เอาไฟแนนซ์เซ็นนะครับผมไม่เกินสามวันรับรถได้เลยนะครับ บอกเลยว่าบริการกันถึงบ้านแน่นอน ถ้าหลังจากไฟแนนซ์ผ่านนะครับ ไม่สะดวกที่จะมารับรถนะก็สามารถเอารถสไลด์นะครับ ไปส่งถึงบ้านได้เลยครับผมบอกเลยว่าเราบริการกันถึงที่จริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะครบถ้วนขอฝาก X Series คันนี้ไว้ด้วยครับผม หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับ อยู่ในโฉมปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น จับจองกันด่วนครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆครับ